สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Chic Chic Makeup วันนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตวิธีการแต่ง Smoky Eye โทนสีฟ้าแบบง่ายๆ โดยใช้ฟองน้ำหรือ Beauty Blender ในการแต่งตากันครับ ขั้นแรกเตรียมผิวกันคิ้วทำความสะอาดผิวหน้าและลงรองพื้นให้เรียบร้อยเลยครับ จากนั้นนะครับเราจะเริ่มแต่งตาด้วยการใช้ฟองน้ำและ body paint สีฟ้าลงไปก่อน และตามด้วย body paint สีดำตรงบริเวณหางและหัวตาครับ ตามด้วยไฮไลท์ MAC Pigment ตรงบริเวณกึ่งกลางของเปลือกตาครับ เสร็จแล้วกรีดตาทั้งสองข้างเอาแบบแหลมๆคมๆเลยนะครับ และตามด้วยดัดขนตา ปัดมาสคาร่า และติดขนตาครับ เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดใต้ตาด้วย cotton bud เลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับคุณสามารถปั้นรูปทรง eye makeup ของคุณได้ว่าคุณอยากให้มันออกมาเฉี่ยวแค่ไหน เสร็จแล้วเราก็มาเขียนคิ้วทั้งสองข้างเลยครับ เก็บกรอบคิ้วด้วยคอนซีลเลอร์ และเก็บงานผิวด้วยรองพื้นผสม Illuminator บางๆอีกรอบ ตามด้วย shading ไฮไลท์ และปัดแก้มครับ จากนั้นเราจะเพิ่มไฮไลท์ที่หัวตาและใต้ตาของเราอีกรอบ เสร็จแล้วเก็บรายละเอียดด้วยรองพื้น Airbrush ให้ทั่ว อย่าลืมเช็คที่หลังมือก่อนนะครับว่า Airbrush ของคุณมันไม่เป็นสะเก็ด ต่อด้วยการลงลิปสติก และเติมกากอีกนิดหน่อย เพื่อเป็นการ finish look ก็เสร็จแล้วนะครับกับการแต่งหน้าลุค halo ด้วยฟองน้ำหรือ Beauty Blender แบบง่ายๆ ใครที่มีปัญหากับการใช้แปรงก็ลองใช้ฟองน้ำตามคลิปนี้ดูครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ใครที่อยากให้เราสาธิตลุคไหนก็ถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ